หัวลาก
ก็เอาคนละฝั่งกับกูเนาะ
บอก มันขับยากไหมฮิงหัวลากเนี่ย
ไม่ยากหรอก
ฮะ เคยขับไหม เดี๋ยวดูหัวลากกันเลย
ไม่ยากหรอก
ให้จอด ดูเขาถอยก่อน เขาจะถอยยัดนี้ไม่ใช่นี่
รู้
เออเขาจะถอยยัดเดี๋ยวฮิง ว่าอยากดูเหมือนกันว่ายากไหมวะเทยากไหมยากเหมือนกันเนี่ยเนาะ มึงจะไปไหน
กูถอยดิน
อ๋อนี่มึงเอาฝั่งนี้นี่หัวลากเขาจะถอยดิ หัวลากเขาจะเทถอยไหน อ๋อมึงใส่ไมโครน้อยนะ
เออ
อ๋อ เอาคนละฝั่งกันเลย
ใช่
โอ้ฮิงเขาถอยเสียบนี่เลยวะ
เออ
ไม่เป็นไรนี่
มึงกลัวอะไรพี่
<laughs> จะโดนรถมึงไหมนี่
โดนออก
จริงป่ะ
เขาทำว่าฝีมืออะไร
ใช่ไหม โอ้เขาถอยมาอย่างนี้เลยครับ โอ้ยไกลเลยวะ ใกล้ๆเลย ถอยทีตรงนี้เลยอ่ะ โอ้ <laughs> ไม่โคน้อยต้องตีนอ่ะ ที่ไหนวะเนาะ โอ้นี่ครับรถพ่วงออกไปแล้ว ดู ว่านิ่มยังวะเฮ้ยไอ้ <laughs> กูกันรุ่นอยู่มึงกันนี่เนาะ ว่าอยากขับหัวลากวะมันจะขับมันวะ ฮะ ยิงออกหัวลากให้กูขับหน่อยไปเดี๋ยวกู
โอ้
ให้กูรับจ้างมึงก็ได้ไป
ถ้ากูมีตังค์มากูเอาขับเองเนาะ
<laughs> นั่นแหละว่ากองอย่างใหญ่นะ6 ล้อกี่เที่ยววะเนี่ย
มัน3 เที่ยวมั้ง
ใช่ไหมได้ไหมได้อยู่มั้งเนาะ เขาใส่แผ่น PE ด้วยนี่หว่าไม่ต้องเซะเลยวะแต่แม่งผุหมดแล้ว
อืม
อ๋อมันบางๆเองเนี่ยเนาะ ไม่หนาวะ เออ
เพราะว่าถ้า200อยู่สบายเลยเลย
สบายเลยแล้วอันนี้รถน้อยตากอีก